ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายใหญ่ยาวไม่มีเพราะเมื่อคืนฝันดีนาตกฝันฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง
ยังไงจ๊ะยังไง
พาไปนั่งโอ้
อุ้ย
โอ้
อุ้ย
โอ้ อ๋อไปจูจีเฉยๆแล้วพาไปเที่ยวชมสวนอันเดดอกลำดวนนะส่งให้ด้วยสิ
เอาจุดจริงเหรอ
เสียบหูไปตั้งหลายหนเสียบเลยเสียบเลยตั้งห้ากว่าปี อาตกใจตื่นตอนตีสี่
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
มีมีคนอยากน้องแม่นะ
คนโสดเนี่ยคนโสดส่งเสียงหน่อยดิ คนโสดร้องแหมดังๆให้หน่อยได้ป่ะ อ่ะ อันนักร้องหญิงอ่ะกูถ่ายรูปอยู่เลยตอนนี้
แฟนคลับเยอะแฟนคลับเยอะ
ตกใจพี่
ตกใจตื่นตอนตีสี่
เสร็จแล้วจัง
โอ้โหมีแหมเสร็จเสร็จเร็วจังด้วย เสียเชิงอ๋อขออีกทีด้วย อ่ะ
ตกใจตื่นตอนตีสี่
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะก่อนจะเล่นต่อนี่กูว่านักร้องกูนี่โดนแน่ๆเลยวันนี้ เอ้า โอ้มีติ๊บแล้วเนี่ย
ยังไงล่ะ
โอ้ยมึงยี่สิบบาทเลยโอ้ตายแล้ว
อืม
โอ้ โอ้ชุดนอนไม่เคยนอน
ใช่วัน อาชีพในฝันเลยนะคะ
อันนี้ อาชีพพวกเรานี่ยี่สิบบาทแค่นี้เหรอครับผมเนี่ย อ๋อเดี๋ยวได้อีกใช่ไหม เอาตกใจตกใจก่อนตกใจก่อน
ตกใจตื่นตอนตีสี่
คนโสดมา
เออเออเออ เสียดายจัง เสียดายจัง
สุดยอด เฮ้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 
ไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนเรื่องวันฉันดี
ชะชะชะ
ผู้ชาย
ปะ
อะไรน่า
ปะ ปะ
กระซิก
ปะ
กระซิกน่ารักน่าตี
ยังไงจ๊ะ
เพียงมาออดออดสอ ทำสนอมาปีฝันมา
อาจูเลือนแล้ว
จะทำไงดี
ยังไงจ๊ะ
ความคิดพอหยุดลงปั๊บนุบนับมุกมาพอจับพอจี พอตกใจตื่นมาเสียงดี
โอ้โห ขออีกทีได้ไหม อันนี้แบบไม่อวยเลยนะเชิญมิสไทยแลนด์ผมขึ้นมาหน่อยครับผม เออเนี่ยเอาตรงเนี้ยเอาตรงนี้เลย
ว้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้ครับแป๊บนึง
ชอบการหามขึ้นมาของเพื่อนมากเลยนะคะเป็นทีมเวิร์กสุดๆ
นี่มาแล้ว ขอแบบขอ sound แบบว่า เออต้องงี้ เออ เอาส่งเสียงให้เพื่อนเราหน่อยแล้ว อุ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเจ้เจ้เฮ้เฮ้เอ้ยเอ้ยเฮ้เฮ้เอ้ยเฮ้ โอ้โหไหว้สวยซะด้วย ขอซาวเซ็กซี่หนึ่งทีเอาแบบว่าเอวหวานๆเลย อะไรนะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวผมเป็นเสาให้ก็ได้มามา โอ้โหสู้เว้ย เฮ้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  เฮ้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  โอ้โห เต้นเต้น เต้นเต้นอยู่เมื่อกี้นี้เหมือนอะไรมาโดนเอวเว้ย ตกใจเลย โอ้เมื่อกี้นี้ อะไรนะ
อะไรโดนนะคะอะไรโดนคะ
อ๋ออะไรโดนเอว น่าจะเป็นศอกสั้นนะครับผม
โอ้โห
สวยมากคนนี้สวยมากเอาเพื่อนเราสวยไหมส่งเสียง เอาไปต่อเลย ฮิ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 
ที่ไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่ายี
เฮ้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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กระซิกกระซิกน่ารักน่าที
ฮิฮิฮิ
เยือนมาอ่อนรอสอ ทำสนอมาปี หันว่าคิดอยู่หันว่าถ้าถูกลวนลามป้าจะยอมทุกทีเลย
ไอ้
เอาความคิด
ฮิ
พอจบลงปั๊บ
ฮิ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 
โด่งนำมุก พอจับเราจี
ยังไงต่อจ๊ะ
ตกใจตื่นมาเสียงดี เฮ้ย อ๋อ
ได้ได้กว่านี้ไหมได้กว่านี้ไหมเอาแบบเอาแบบสุดๆเลยเอาสุดๆเลย
อะทักใจ
โอ้โห
ขึ้นมา เสีย เนี่ยคุณแม่คะ
โอ้สุดยอดเลย สุดยอดเลย
แม่ ใหญ่ยาวจัง กำลังมัน